But this is like really, really interesting, and I want to do a whole
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J 569 Soul Master
like video on that into what
ที่ปรึกษา ทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ
are.
เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎช่วงวันที่ 21 มิถุนายนจนถึง 22 กรกฎาคมนะคะ หลายๆคนเนี้ยอาจจะมีภาวะสับสนวุ่นวายใจนะ
Well, that's why
คุณอาจจะมี character บุคลิกภาพที่
I tell parents not to say things like don't or you shouldn't.
มัน ดู ซ้ำซ้อนซับซ้อนนิดนึงนะ
But that is
ว่าด้วยการที่เริ่มกันตอนแรกเลยเนี่ย หลายคนน่ะจะมีความรู้สึกแบบใจดี มีเมตตา มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เห็นอกเห็นใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ หรือบางคนนะ เนื่องจากดาวจันทร์เนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนของกรกฎใช่ไหม
On the
ถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์เข้าไปสู่กรกฎเนี่ยค่ะ คุณก็อาจจะมีภาวะอารมณ์แปรปรวนเกิดขึ้นได้นะคะ ยังไม่พอนะคะ คุณจะรู้สึกได้ถึงการปกป้อง ดูแล คุ้มครอง
I started changing.
มีความเป็นคุณแม่ มีภาวะเหมือนเป็นปูอะค่ะ สัญลักษณ์ของราศีกรกฎ ก็คือปูใช่ไหม
All right, so this is stuff. I don't want to replay it.
คุณจะมีความรู้สึกถึงการปกป้อง
I don't want to read that.
protect คุ้มครอง
<laughs> I don't want to think about that.
คนที่เข้า มารอบตัวคุณอะเพิ่มมากขึ้นได้ แต่ถ้าร้าย
Oh, did we run this ad on the Judgment Room relationship?
แรงหน่อยนิดนึงนะ ก็คือการที่คุณอาจจะรู้สึกได้ว่า
Are we
ฉันให้อภัยใครไม่ได้
okay?
ฉัน รู้สึกว่า
What I'm noticing is
มันยากเกินกว่า การที่จะให้อภัย
we did it more than 2 days
ใครที่เข้า
on an ad, and I think I need to that.
มาในช่วงเวลานี้นะ คะ
So it seems like
ยังมีต่อค่ะ
48 hours,
หลายคนนะคะ อาจจะมีภาวะจินตนาการสูง
like if there's no ad, it's kept out.
หัวไว คิดอะไรก็ได้ คิดอะไรก็ออกนะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะมีภาวะการผ่อนคลายสบาย จะมีการ
A rush.
บำบัดนะคะ จากที่บ้านก็ได้นะ
So
หลายคนนะคะอาจจะมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนะคะ นิสัยเหมือนคุณแม่ก็มานะคะ ปากบอกว่า ไม่ชอบดุ
okay, perfect. And does Jamal have,
แต่ว่า จริงๆแล้วความ รู้สึกคือเป็นห่วงเป็น
gave you enough now to go ahead with what we
ใยคนที่เข้ามามากๆ เหมือนครูไหวใจร้าย
provided or not yet?
สอนนักเรียนคนนึงบอกว่าเหมือนครูไหวใจร้าย เขาบอกว่าแปลว่าอะไรพี่แจง <laughs> นี่ก็ลืมไปว่าโอ๊ยตายละ เด็กคงจะเกิดไม่ทันอย่างเงี้ย ก็คือการที่คุณนะคะหวังดีกับใครก็แล้วแต่ แต่ว่า
Perfect.
บาง ครั้งสิ่งที่คุณแสดงออกไปอ่ะดูดุแต่จริงๆอ่ะคุณอ่ะ
But the key is the communication back and forth, right? And what do you want to do with the one that he edited that we released?
หวังดี กับเขา นึกออกไหมคะ ความเป็นกรกฎอ่ะมัน ก็จะแผ่ออก
Like that
มานะ
the meeting with that
แล้วก็ต้องบอกว่าหลายคนนะคะ
he value?
จะมีสัญชาตญาณ ความ
Like, I just pay the bills with it,
เป็นนักธุรกิจค่อนข้างจะ สูงนะคะใน
but I mean, I think a number of times I've been paying for stuff
ช่วงเดือนนี้นะ ต้องแนะนำว่าจะดี กว่า ถ้าคุณได้ทำกับ
that he or
partner กับคนอื่นๆ ดีกว่าการต้องมาทำคนเดียวนะคะ แล้วก็หลายคนอาจจะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศนะ คะ
And what about that 2,000 that we paid for that <laughs> scrapped?
อาจจะ รู้สึกว่า เป็น แม่บ้านแม่เรือนมากขึ้น มีการแบบทำกับข้าวทำขนม
He just no, he scrapped it.
ตกแต่งบ้าน
He said he had to pay wrong.
มากขึ้น แล้วก็ทำเบเกอรี่ มากขึ้น
Okay, you pay next time.
ห รือว่าแม้แต่การ ดูแล take care ใส่ใจคนอื่นๆในครอบครัว
Well, it's fucking $10 fucking
มีภาวะการ nurturing มากขึ้นก็ได้
and scrap it. I'm like, that's not
ถ้าใครชอบสนใจนะคะคอนเทนต์ดีๆนะคะติดตามแจงได้นะที่ Line นะคะ Facebook นะคะหรือแม้แต่ Community ของ YouTube เองก็ แล้วแต่นะ
Right, but I'm paying for that.
แจงจะอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ
It's not.
ในส่วนของโหราศาสตร์
I know the weird part is that
ตะวันตกตลอดเลยหรือแม้แต่ว่าถ้าใคร
like I said, nobody communicated, right?
ชอบ
And that's why I wasn't very
อยาก จะปรึกษาดูดวงส่วน ตัว หรือแม้แต่
that, and I don't know what really, but like the basically all
เรียนดูดวงกับแจงจะเรียนเป็นผ่านวิดีโอหรือเรียนส่วนตัว
right?
ก็ติดต่อแจงมาได้นะคะขอบคุณค่ะ
Right. So, but I did ask him now to like communicate.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J569 Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้ก็จะมาถึงในส่วนของชาวมีนนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็อาจจะมาช้านิดนึงเนาะแต่ยังไงก็มานะคะ ขอโทษด้วยนะอาจจะช้าไปนิดนึงนะคะสำหรับชาวมีนเนาะอ่ะเดี๋ยวนะ เริ่มต้นการเท้าความให้นิดนึงนะคะ ตั้งแต่วันที่ 20 มิถุนายนนะคะ เมื่อดาวพฤหัสเนี่ยเขาเดินถอยหลัง แล้วก็เป็นวันที่ดาวอาทิตย์เขาย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งก็เป็นเดือนที่ 5 ของคุณ ต้องบอกว่าในช่วงเดือนนี้จริงๆฮอตนะ มีโอกาสมีคนเข้าหาเยอะ อาจจะได้ทำกิจกรรมแบบสันทนาการทำโน่นทำนี่ มีงานอดิเรก มีการได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะ แล้วก็เป็นจังหวะที่อาจจะมีคนเข้ามาจีบเราเยอะมากกว่าปกติก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็พฤหัสเดินถอยหลัง คือจริงๆแล้วพฤหัสเนี่ยอยู่ในเรือนที่ 1 ของชาวมีนนะคะ ยิ่งเฉพาะคนที่องศาต้นๆ 1-2 องศาเนี่ย น่าจะได้เห็นโอกาสดีๆ ความสำเร็จการเรียนการเดินทางการท่องเที่ยว หรือแม้แต่โอกาสแบบซานตาคลอสเข้ามานะคะ สักพักแล้วนะคะ ที่ผ่านมาสักประมาณช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนาะทีนี้มาเดินถอยหลังเนี่ยเขาก็จะนำพามาซึ่งโอกาสเก่าๆเดิมๆมาให้คุณอาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะ ความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน หรือว่าการได้เรียนการได้เดินทางชื่อเสียงต่างๆเนี่ยวนกลับมาที่จุดเดิม หรือว่าต้องกลับไปทำสิ่งเดิมๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ดาวพุธเดินไปข้างหน้าแล้ว 22 มิถุนายนนะคะดาวพุธเดินนำหน้า ก็ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเนาะ ขอโทษค่ะ ในเรื่องของ บ้านที่อาศัยที่ดินครอบครัวนะคะ คือคุณจะมีความคิดไอเดียนะคะ หรือมีโอกาสที่จะสื่อสารกับคนกลุ่มนี้มากเป็นพิเศษก็ได้ช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่สื่อสารกับสิ่งตัวเองคิดอยู่เนี่ยอาจจะตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิงนะ แต่ว่าไม่เป็นไรปรับตัวปรับใจเข้ากันได้แน่นอนนะคะ ถัดมา 24 มิถุนายนก็ฟูลมูนเกิดขึ้นในราศี มังกรนะคะ ซึ่งก็เป็นเรือนที่ 11 ของคุณก็ในเรื่องของเพื่อนฝูง connection การทำงานเป็นทีมนะคะ ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะจบในเรื่องของเพื่อน แล้วก็คบกลุ่มเพื่อนคนกลุ่มใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ และวันที่ 27 มิถุนายน ดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นเรือนที่ 6 ของคุณ ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่การงานเนี่ยค่ะการเงินเนี่ยค่ะจะมาจากในส่วนของงานประจำซะเยอะ สิ่งที่เราทำเป็นรูทีนเราอาจจะแปลงในส่วนของงานอดิเรกมาเป็นงานประจำให้เราได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ ใช้คำว่า ความรักก็อาจจะได้เจอจากเพื่อนร่วมงานแนะนำมาให้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นญาติของเพื่อนร่วมงานก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ การเงินก็มันจะมีพวก other people money นะคะ เข้ามาในส่วนของเรื่องการเงินให้กับคุณได้เช่นกันนะคะ ถัดมานะคะ 9 กรกฎาคม นิวมูนเกิดขึ้นในราศีกรกฎก็ในเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาสมีคนเข้ามาหานะคะ จีบกันแบบหนุ่มสาวนะคะความโรแมนติกนะคะ มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตได้นะคะ มันจะมีคนที่เข้ามาให้คุณกระปี้กระเป๋า หรือว่ามีโอกาสได้ไปใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะทำให้มันคิดนอกกรอบ หรือว่า เริ่มต้นเข้างานอีเวนต์ทำอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะ มีบางคนอยากตั้งครรภ์มีบุตรก็มีโอกาสเช่นกันในช่วงเวลานั้น 11 กรกฎาคมนะคะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎก็คนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่หน้าตาดีนิสัยดี แต่ว่าคุยกันเข้าใจรู้เรื่องด้วยนะคะ หรือบางทีในเรื่องของ การสื่อสารบางคนอาจจะมีโอกาสได้ไปฝึกพูดนะคะ ไปทำงานอดิเรกที่เกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดเยอะๆก็ได้เช่นกัน 21 กรกฎาคม ดาวศุกร์เนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีกันย์ซึ่งเป็นเรือนที่ 7 ของคุณ ก็ความรักช่วงนั้นน่าจะฮอตนะ น่าจะมีคนเข้ามาแล้วแบบเหมือนทำให้หัวใจตื่นเต้นอะแล้วก็ คือเวลาที่มีดาวเข้าสู่เรือนที่ 7อะถ้าคุณไม่ได้ ใช้คำว่าสวีทหวานกับคู่คนที่ดาวอะไรก็แล้วแต่เข้ามาสู่เรือนที่ 7อะค่ะ คุณมีโอกาสที่จะเจอคนแบบนั้น เช่นสมมติมีเสาเข้ามา ถ้าไม่ได้อกหักเสียใจ ก็มีโอกาสได้เจอคนแบบเสา หรือแบบนี้ค่ะ ที่บอกว่าคุณจะมีดาวศุกร์เข้ามาอยู่ในเรือนที่ 7 นะคะ 21 กรกฎาคมไปแล้วนะคะ เพราะนั้นช่วงเวลานั้นคุณอาจได้เจอคนที่แบบเฮ้ยหน้าตาดี ฐานะดี ดูดี ดูน่ารักไปหมดเลยก็ได้เหมือนกัน หรือแม้แต่ความใช้คำว่าความสวีทหวานในความสัมพันธ์มันจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสที่จะได้ในส่วนของ partner ธุรกิจนะคะ เข้ามาพัวพันให้กับทางคุณได้เช่นกัน ก็ลองดูว่า มีโอกาสได้เจอบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแจงขอหยิบไพ่ให้กับชาวมีนนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ลืมใส่แหวน โอเค โอกาสใหม่ๆเข้ามาเนาะปรับกระทันหันสิ่งที่มันดีมากๆนะคะ เข้ามาในชีวิต คือจริงๆแจง ได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งนะเขาก็กำลังจะเปิดร้านยา เปิดงานร้านงานของเขาอะแต่ด้วยความที่ดาวมันถอยหลังแบบนี้ก็อาจจะช้าล่าช้ากว่าปกติที่เป็นก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันดี มีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีมากๆ ครอบครัวอบอุ่น การสื่อสารดีมาก คุณต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึกคุณให้ได้มากๆ อาจจะเหนื่อยหนักเป็นพิเศษ และรู้สึกถึงความแบบเหมือนเป็นเงินหมุนน่ะนะคะ เป็นพิเศษก็ได้เหมือนกันนะคะ ไพ่กิเลส ไพ่สิ่งที่ทำอะไรเทาๆนะคะ น่าจะดีนะคะ เป็นการออกไปตามหาสิ่งที่อยากจะทำจริงๆนะคะ มีการตัดสินใจนะคะ เกิดขึ้น มีการรอคอยเกิดขึ้นนะคะ และไพ่จบได้ไพ่8ไม้เท้า คือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่านี้แน่นอนนะคะ ใจเย็นๆ ทุกอย่างสิ่งมันจะดีกับคุณนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไป ถ้าจะเห็นไม้เท้าคือมันฟลิปเนาะ มันหมุนแล้วมัน เรียงขนานกันขนาดนี้ แสดงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันต้องเปลี่ยนไปแบบดีๆนะคะ จะเห็นได้ว่าความต่อเนื่องคือคุณเองหันหลังให้กับโอกาสที่มีไปตามหาสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งก็ไม่ค่อยชัดเจนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่สิ่งที่จะได้จากนี้ค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลง เหมือนสมมติว่าไม่รู้ก็ดันด้นไปให้มันได้เจอ ไม่ใช่เป็นการที่แบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี แต่ก็ไม่ไปไหน ไม่ทำอะไร ไม่เริ่มต้นแบบนี้ไม่ใช่ จังหวะนี้คือการที่คุณได้พาตัวเองออกไปศึกษาหาสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆนะคะ และโอกาสที่เข้ามาคือดีมากๆเลยนะคะ การให้คอมมิตเมนต์ต่างๆดี ผ่อนคลายความเครียดลงนิดนึง มันน่าจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการได้นำเสนอผลงานการพูดคุยก็คือดีขึ้นเหมือนกันนะคะ การรอคอยสำเร็จผลจากคนในองค์กรหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เรื่องงาน1ใบนะคะ ตรงนี้ได้เป็นไพ่5ถ้วยนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องราวไม่ดีนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ย มันจบไปแล้วคือต้องปล่อยให้จบไปอะค่ะ ให้อภัยนะคะ ตัวเองแล้วก็สิ่งต่างๆที่เข้ามานะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุผลของมันนะคะ แล้วก็ลองมองหาสิ่งที่มันเหมือนเขาจะมาบอกคุณนะว่าคืออะไรกันแน่นะคะ ตรงนี้ถามว่าถ้าใครสมัครงานจะได้ไหม คือด้วยความที่ดาวประจำตัวเองอะมันเดินถอยหลังเนาะ ก็อาจจะล่าช้านิดนึง จริงๆช่วงสิงหาคมน่าจะเหมาะกับในเรื่องของการงานมากกว่า ช่วงนี้เป็นการลอง ถ้าแจงแนะนำคุณตอนนี้คือคุณลองไปลอง เนี่ยลองทำแล้วก็แต่ลองเรียนรู้อะค่ะ สิ่งที่แบบอยากจะทำไม่ได้ทำสักทีนึง เพราะมันเป็นการแปลงเอางานอดิเรกมาเป็นงานประจำได้นะคะ ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ ตรงนี้จริงๆ Devil เกิดขึ้นเป็นพัฒนาการเป็นเงินหมุนซะส่วนใหญ่นะคะ The Magician เนี่ยก็คือ ทุกอย่างสิ่งเกิดขึ้นแบบปาฏิหาริย์นะคะ สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณ manifest หรือว่าดึงดูดเนี่ย มันมีโอกาสสำเร็จมันได้เข้ามาแน่นอนนะคะ ถ้าคุณเชื่อมันก็จะได้เข้ามานะคะ ในเรื่องของ การเรียนนะคะ ตรงนี้ได้เป็นไพ่ อัศวิน ไม่ใช่อัศวินถูกต้องแล้วถือไม้เท้านะคะ มันมี passion อยากจะชอบอยากจะเรียนนะคะ ความมั่นใจ charisma นะคะ ความชอบมากๆเลยทำไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เชื่อใน instinct ลางสังหรณ์ของตัวเอง แล้วก็โฟกัสให้แน่วแน่ สิ่งที่คุณจะเกิดขึ้นมันคงต้องเกิดขึ้นนะ แล้วก็สำเร็จก็คือสำเร็จเนาะที่บอกไปข้างต้นดาวพฤหัสเป็นดาวของการเรียน จริงๆมันเข้ามาในสู่เรือนที่ 1 เรือนตัวคุณเอง โอกาสคุณจะดีมากๆเลย ทีนี้มันเดินถอยหลัง มันอาจจะพาคุณกลับไปทบทวนบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณอยากจะเรียน อันนี้มันถูกทางหรือเปล่า หรือว่าใช่หรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วสำเร็จไหมสำเร็จแน่นอน จริงๆ นับไป 12 เดือนถัดจากนี้คุณจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ใครดีขึ้นยกมือขึ้นเขียนคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับชาวมีนนะ แล้วก็ในส่วนของสุขภาพนะคะ The Hermit นะคะ คือเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องอยู่กับตัวเองนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ หรือว่าอยู่กับตัวเองเยอะๆ มองหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นข้างในจิตใจคนนะคะ self discovery นะคะ แล้วก็ The Devil เกิดขึ้นก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ เฮ้ย จริงๆ มันมีความสุขนะ มันมีโอกาสที่จะ ใช้คำว่าไง ไม่ใช่มีความสุขยังไง มันเหมือนเหนื่อยใจเหนื่อยกายนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันหายได้ มันดีขึ้นได้นะคะ จริงๆ จะดีขึ้นได้มากๆ มันเป็น 11 กรกฎาคมไป คิดว่าจะดีขึ้นมากนะคะ ใครไม่สบายก็หายได้เนาะ ความรักขอ1ใบค่ะ ตรงนี้ ได้เป็นไพ่ไพ่ซ้ำขึ้นนะคะ ไพ่ครอบครัวเกิดขึ้น ทุกอย่างสิ่งมาจากครอบครัว หรือว่าครอบครัวจะทำให้คุณแบบมีความสุขมากขึ้น A happy marriage happily ever after emotional contentment a loving relationship with your children ก็คือมันมีความสุขกับครอบครัวนะคะ หรือแบบเด็กๆ หรือว่าคุณอาจจะได้เจอคนที่คุณรู้สึกถึงความเป็นครอบครัว ฉันจะแต่งกับคนนี้แหละ อาจจะมีการ ดูแล take care ใส่ใจลูกๆ หรือเด็กๆนะคะ แล้วก็คุณได้เจอ people you can trust ก็คือเจอคนที่คุณไว้วางใจได้ ถ้าตามหน้าไพ่ตรงนี้ก็มีที่ผ่านมาการรอคอยคุณก็คงจะสิ้นสุดแล้วเนาะ อาจจะได้เจอที่เป็นมังกร อาจจะเป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก จะเป็นตุลจะเป็นกุมก็ได้นะคะ คนใหม่เข้ามาแน่นอน แล้วมันย้ำนะ emphasize ตรงนี้เนาะ ไพ่10ถ้วยนะคะ ทำให้คุณแบบ เฮ้ย จริงๆ น่าเจอคนที่ใช่เข้ามาช่วงเวลานี้นะ คนเก่าวนมาไหมก็มีโอกาสที่จะวนได้เหมือนกันนะคะ แต่เดือนนี้คุณน่าจะฮอตมากๆ เพราะว่า ไอ้ดาวมันไปอยู่ในเดือนที่ 5 เยอะ แล้วพอปลายเดือนก็ดาวไปตกเดือนที่ 7 ก็คือเรื่องคู่ได้เหมือนกัน อาจจะมาจากการทำงาน จากการเดินทางก็ได้เช่นกัน การเดินหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่าง คนที่คุณตามหาอยู่อ่ะ มันจะตอบโจทย์อ่ะ มันจะมีคนเข้ามาได้นะคะ อันนี้ Devil เนี่ย บางทีก็ต้องระวังความสัมพันธ์เชิงซ้อนเนาะ 2-3 คนในความสัมพันธ์นิดนึงนะคะ แต่คาดหวังว่าทุกอย่างสิ่งมันจะคลี่คลายได้นะคะ ได้เป็นไพ่ playfulness ก็คือแบบสนุกสนานนิดนึงอย่าจริงจังมากเกินไป คนที่ใช่มันจะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ มองโลกในแง่ดีนิดนึงนะคะ ได้เจอคนที่แบบเฮ้ยเคมีตรงกันเลยนะคะ แต่ว่าเราต้องอย่าเขาเรียกว่า codependency อย่าติดใครบางคนเป็นพิเศษ จริงๆ เนปจูนเดินถอยหลังก็มีอิทธิพลกับตัวคุณมากๆเลย แล้วทีเนี้ยมันทำให้คุณเห็นอะไรสักอย่างตาสว่างขึ้น เห็นเป็นความจริงมากขึ้น ไม่เป็นการเชื่อ เป็นการหลงง่ายดายขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ไพ่จบก็เป็นไพ่ past life relationship ก็คือตามกันมานี่แหละ ไม่ใช่แบบว่า จะมาเจอกัน จะมายังไง จะเป็นคู่ไหม ก็คือเป็นคู่นี่แหละนะคะ โอเค เดี๋ยวแจงขอหยิบไพ่ไปจบไพ่หนึ่งใบนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณเนี่ย เขาอยากจะบอกคุณอะไรนะคะ ก็คือ ไพ่ครอบครัวขึ้นอีกแล้วอะไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวหรือเปล่านะ ให้ พึงเฝ้าระวังเนาะ3ใบมาพร้อมกันนะคะ เขาเรียกว่า synchronicity ก็คือการเกิดขึ้นแบบ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ I am with the rest of the family ก็คือเขาอยู่กับครอบครัวของคุณด้วย ครอบครัวชัดนะคะ เดือนนี้ก็ลองดูว่ามันจะมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวบ้างหรือเปล่านะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ